สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดิฉันนางสาวกาญจนา ปุมสันเทีย นักวิชาการแรงงาน วันนี้มาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 4 ตุลาคม ถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2564 ค่ะ
วันที่ 5 ตุลาคม 2564 เวลา 9:30 น.ถึง 12 น.นางสาวสุนิสาผิวนวล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมประชุมรับมอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการ ปีงบประมาณ 2565 โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนโยบายเร่งด่วนได้แก่ การป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ด้านแรงงานอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อมุ่งสู่เทียร์หนึ่ง มีแนวทางการปฏิบัติราชการได้แก่ สารงานต่อ ก่องานเพิ่ม เติมงานใหม่ โดยทั้ง 3 แนวทางการปฏิบัติราชการ มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์เพื่อประชาชน ตามสโลแกนที่ว่า คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับรางวัลระดับดีเด่น โครงการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ 2564 ตามที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้มีนโยบายให้ทุกหน่วยงาน ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเข้าร่วมโครงการ โดยได้กำหนดหลักเกณฑ์ แนวทาง และกลไกการบริหารด้านการป้องกันการทุจริต การดำเนินกิจกรรม 5 ส การให้บริการสู่ความเป็นเลิศ การสร้างนวัตกรรม เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนภารกิจของกรม และการให้บริการให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล รวมถึงส่งเสริมการสนับสนุนภาพลักษณ์ด้านการบริการที่ดีให้กับหน่วยงานและกรม ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 4 ตุลาคม ถึงวันที่ 8 ตุลาคม ได้รับคำร้องคร.7 จำนวน 6 แห่ง 9 คน และรับเอกสารด้านความปลอดภัยในการทำงาน จำนวน 46 ฉบับ มีผู้ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายการคุ้มครองแรงงาน จำนวน 15 คน
และสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe สื่อสังคมออนไลน์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ